สองสามวันเมื่อก่อนมีเหตุการณ์ซึ่งโรงงานแห่งหนึ่งเลิกจ้าง พนักงาน subcontract คนงานก็ออกมาร้องห่มร้องไห้กันนะครับในโซเชียลกระแสสังคมก็แสดงความเห็นใจกันว่าเรื่องแบบนี้ตกงานในเวลานี้คนเราจะ ทำมาหากินอย่างไรนะครับเป็นภาพคนงานในชุดขาวๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเกิดขึ้น ในโรงงานแห่งหนึ่งกรณีโรงงานนี้ไม่ได้เป็นการปิดโรงงานนะครับแต่เป็นพนักงานซับนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อเป็นพนักงานซับหรือว่าพนักงานไหนก็ตามตกงานวันนี้งานมันหายากยุคหนึ่งตกงานไปขายของออนไลน์ตอนนี้ขายของออนไลน์ก็ลำบากคนไม่มีตังค์อีกจะไปทำมาหากินอะไรวันนี้ตกงานก็คือตกงานจริงนะครับจะไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำนาทำไร่ปุ๋ยก็ราคาแพงขึ้นเกือบสามเท่าปลูกข้าวข้าวก็ไม่รู้จะไปขายใครดังนั้นถ้าตกงานวันนี้ก็คือเหมือนกับจะเป็นอัตวินิบาตกรรมทางเศรษฐกิจนะครับที่ไม่มีทางรอดนะครับวันนี้มีรายงานของโรงงานเครื่องเสียงขนาดใหญ่ในอดีตโด่งดังเป็นเบอร์ต้นๆของไทยแล้วก็ของโลกนะครับคือ เจ วี ซี Kenwood นะครับกรณีนี้มีการปิดกิจการเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเป็นการปิดกิจการซึ่งมีภาพเผยแพร่ในเพจข่าวสารชลบุรีระยองแต่ว่าตัวโรงงานนั้นอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครปทุมธานีซึ่งในอดีตนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางของโรงงานนะครับสิ่งทอและโรงงานอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากของประเทศไทยแต่นิคมนวนครในช่วงหลังๆนะครับการผลิตทางเศรษฐกิจฝืดเคืองความซบเซาของโรงงานหลายส่วนเกิดขึ้นนะครับโรงงานผลิตเครื่องเสียงดัง เจ วี ซี Kenwood ที่นิคมนวนครนั้นได้ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็มีภาพซึ่งเป็นภาพของผู้ใช้แรงงานในโรงงานที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดนะครับส่วนใหญ่เป็นคนงานที่จำนวนหนึ่งเป็นคนงานหนุ่มสาวแต่ว่าจำนวนหนึ่งเป็นคนงานในวัยกลางคนกรณีนี้นะครับโรงงานได้มีการแจ้งล่วงหน้าต่อพนักงานจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายกับพนักงานทุกคนมีการให้เงินสมทบพนักงานก้อนใหญ่นะครับเพื่อให้พนักงานได้ไปดำรงชีวิตและใช้จ่ายจึงไม่มีการประท้วงพนักงานล่ำลาด้วยความอาลัยย้ายฐานการผลิตกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับความเห็นในเฟซในโซเชียลส่วนใหญ่เข้าใจหัวอกของคนทำงานที่วันนี้นะครับไม่มีเงินให้ตัวเองไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกไม่มีเงินส่งเสียให้แม่จะอยู่กันอย่างไรนะครับบางส่วนวิจารณ์ว่าเป็นเพราะรัฐบาลดูแลประชาชนห่วยนะครับบางส่วนบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องรัฐบาลดูแลประชาชนห่วยแต่มันเป็นเรื่องการย้ายฐานการผลิตบางส่วนอินกับรัฐบาลมากบอกว่าที่ต่างชาติย้ายฐานการผลิตเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นค่าแรงมากเกินไปต่างชาติเลยทนไม่ไหวซึ่งอันนี้ เอาใจรัฐบาลเกินเหตุไปหน่อยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นค่าแรงจะสิบปีแล้วถ้ามีการย้ายฐานการผลิตไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วนะครับการขึ้นค่าแรงมันตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าห้านู่นแล้วนะครับดังนั้นก็เป็นวันที่เกิดความ เศร้านะครับของคนทำงานจำนวนมากแล้วเกิดการคำถามว่าแล้วรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาของประชาชนในเรื่องแบบนี้ยังไงนะครับการตกงานในลักษณะนี้มีการตั้งคำถามเยอะว่าตกลงพลเอกประยุทธ์หรือผู้นำประเทศนั้นได้ทำอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อยุติการย้ายฐานการผลิตหรือว่าการช่วยเหลือคนงานนะครับเชื่อได้ว่าพอมีภาพแบบนี้อีกสองวันพอถึงวันจันทร์คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานก็จะออกมาแถลงข่าวว่ากระทรวงแรงงานได้พยายามประสานช่วยเหลือใครที่ตกงานไปกรอกเอกสารไว้เดี๋ยวกระทรวงจะช่วยจัดหางานให้ซึ่งก็พูดเหมือนกับทุกโรงงานที่ตกงานแต่บทบาทผู้นำประเทศทำอะไรดูเหมือนว่าเรื่องที่รัฐบาลสนใจในเวลานี้จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหวยนะครับมากกว่าการแก้ปัญหาตกงานมากกว่าการแก้ปัญหาข้าวของแพงนะครับเดี๋ยวนี้ก๋วยจั๊บพิเศษบางเจ้าแปดสิบบาทไปแล้วเนี่ยนะครับกินกันไม่ไหวแล้วนะครับคนวิจารณ์กันเยอะเรื่อยๆว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับรัฐบาลสนใจเรื่องการแก้ปัญหาหวยนะครับมากกว่าปัญหาตกงานปัญหาเศรษฐกิจปัญหาของแพงปัญหาปุ๋ยพุ่งปัญหาข้าวจะไม่มีคนปลูกดีเซลทะยานเบนซินกระฉูดนะครับบทบาทของคุณแรมโบ้กลายเป็นสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลเหมือนกับสนใจเรื่องที่เป็นเรื่องของรัฐบาลมากกว่าเป็นเรื่องของประชาชนนะครับการบุกจับมังกรฟ้าหรือคำประกาศว่าจะทลายเรื่องของหวยทั้งหมดนั้นในแง่ของรัฐบาลนั้นอ้างว่าเป็นการทำเพื่อคนจนแต่ว่าในกลุ่มคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมหวยนะครับการปิดเพจปิดเฟซปิดเพจในลักษณะนี้นั้นตัดยอดหรือว่าตัดสิทธิ์ของการค้าหวยของคนจำนวนมากถูกมองว่าเป็นการซ้ำเติมคนขายหวยรายย่อยในเวลาที่อดอยากไม่มีจะกินมากขึ้นไปอีกมุมมองแตกต่างกับรัฐบาลนะครับที่มองว่าการดำเนินการเรื่องหวยนั้นเป็นการช่วยคนจนขณะที่กลุ่มแบบนี้โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มมังกรฟ้าเขาบอกว่าเป็นเป็นการกลั่นแกล้งคนจนมากกว่าเมื่อวานนี้ทนายอนันตชัยนะครับของมังกรฟ้าในวิจารณ์รัฐบาลค่อนข้างดุเดือดแต่วิจารณ์แบบคนที่ รู้กฎหมายนะครับ พูดเรื่องที่ตรงใจประชาชนว่าตกลงเรื่องการมาทำเรื่องหวยเนี่ยทำเพราะสุจริตใจจริงๆหรือว่าทำเพราะหาตังค์อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่คนซุบซิบนินทากันเยอะเพราะว่ามีความเชื่ออย่างแรงกล้านะครับคำว่าความเชื่อเนี่ยแปลว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่คนเขาเชื่อแบบนั้นนะครับความเชื่ออย่างแรงกล้าเนี่ยก็คือเรื่องของหวยมันเป็นบ่อเงินบ่อทองของนักการเมืองฝั่งผู้มีอำนาจและหลังจากปีห้าเจ็ดผู้มีอำนาจมักจะตั้งคนโปรดของตัวเองไปคุมเรื่องหวยมาตลอดเวลาแล้วเมื่อผู้มีอำนาจกับคนโปรดเริ่มไม่โปรดนะครับก็เลยมีการปลดคนโปรดให้ไม่ได้คุมหวยหรือหาทางเอาคนใหม่มาคุมหวยเพื่อแบ่งบ่อเงินบ่อทองกันไปอันนี้คือความเชื่อของประชาชนนะครับผู้มีอำนาจจะเป็นใครคนโปรดจะเป็นใครคนเก่าคือใครคนใหม่คือใครไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมไปวินิจฉัยกันเองแต่ก็พูดกันกระชอนประเทศในลักษณะนี้กันดังนั้นปัญหาของรัฐบาลคือคนรู้สึกว่ารัฐบาลทำอะไรมีนอกมีในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหวยนะครับทนายอนันตชัยออกมาขย่มรัฐบาลซ้ำหลังจากที่เมื่อวานจัดหนักรัฐบาลว่าเรื่องของหวยนั้น ลึกๆไม่ใช่เป็นเรื่องของหวยแต่เป็นเรื่องของการที่รัฐหาเงินคำว่ารัฐไม่ได้หมายถึงรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นไปฟ้องแกไม่ได้นะครับถ้าแกบอกว่ารัฐบาลอาจจะฟ้องแกได้แต่คำว่ารัฐมันกว้างมันไม่ได้หมายถึงรัฐบาลนะครับทนายอนันตชัยเมื่อวานบอกว่ารัฐเนี่ยหาเงินนะครับหาไปทำอะไรนะครับก็คิดกันเองนะครับวันนี้เนี่ยขย่มจัดหนักต่อนะครับบอกว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ข้าวของแพงอาหารแพงแก๊สแพงน้ำมันแพงรัฐบาลไม่แก้แต่มาแก้หวยแพงสุดๆจริงๆรัฐบาลชุดนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับทนายอนันตชัยเขาโพสต์แบบนี้ว่าข้าวของแพงอาหารแพงแก๊สแพงน้ำมันแพงไม่แก้แต่มาแก้หวยแพงสุดๆจริงๆรัฐบาลชุดนี้เรื่องข้าวของแพงอาหารแพงนั้นน่าสนใจว่าขณะที่รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์ขยันเดินตลาดแต่ไม่มีมาตรการออกมาในการแก้ไขปัญหานะครับชนคนดินทาว่าเดินเพื่อหาเสียงส่วนพลเอกประยุทธ์บอกว่าเดินเพื่อแก้ปัญหานะครับวันนี้การเคลื่อนไหวของหลายพรรคการเมืองที่มีการส่งผู้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์แปดนะครับหรือว่าวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยมีการหาเสียงอย่างหนักนะครับแล้วถือว่าประเทศไทยโชคดีที่อย่างน้อยมีผู้ว่าสองคนที่คิดว่าการพัฒนาเมืองนั้นต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจและความยากจนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัชชาตินะครับที่วันนี้ไปลงพื้นที่เนี่ยก็พูดว่าเรื่องของการพัฒนากรุงเทพนั้นต้องแก้ปัญหาความยากจนของคนเมืองด้วยนะครับต้องมองสองเรื่องเชื่อมโยงกันเช่นเดียวกับวิโรจน์ลักขณาอดิศรที่พูดในการหาเสียงวันนี้เช่นเดียวกันวิโรจน์ไปเดินตลาดนะครับว่าการพัฒนากรุงเทพนั้นต้องแก้ปัญหาความยากจนของคนในกรุงเทพมีการพูดถึงการทำกองทุนสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือกองทุนชุมชนแบบที่สองคือกองทุนระดับเขตและแบบที่สามคือกองทุนระดับเมืองเพื่อจะให้กรุงเทพเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาส่วนพลเอกประยุทธ์ก็เน้นเดินตลาดแต่ไม่มีมาตรการไหนในการแก้ไขปัญหาโฟกัสไปที่ปัญหาหวยแพงต่อไปนะครับ